สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องสถานการณ์เมืองแสนหวีนะคะ เมืองแสนหวีณตอนนี้นะคะ ก็ยังอยู่ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่า ไม่มีการสู้รบกันนะคะ ก็ยังอยู่ปกตินะคะ แต่เมืองแสนหวีนะคะ เป็นเมืองที่มีการพนันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือแบบมี เล่นพนันนะคะ แล้วก็แบบสนุกเกอร์นู่นนี่นั่นนะคะ ก็เหมือนกับเป็นคาสิโนนะคะ แต่ไม่ได้ใหญ่เหมือนกับคาสิโนนะคะ ก็คือถ้าเราให้ ภาษีเขาแล้วนะคะ ภาษีสามพี่น้องแล้วนะคะ ก็เปิดได้นะคะ อันนี้เพื่อนเพื่อนของแฟนนะคะ มาโทรมาบอกว่า ทำไมไม่กลับมานะคะ คือถ้าทำงานอย่างนุชน่ะ นุชอะทำแบบทำขนมได้ และก็มีการทำแบบชายงชาเย็นได้นะคะ เขาบอกว่าไปอยู่ที่นู่นสบายเลยนะคะ คือเขาก็เลยมาชวนกลับไปนะคะ บอกว่าที่นู่นก็หารายได้ได้เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าทำไมนุชกับแฟนตัดสินใจเร็วนะคะ ที่จะมาที่ประเทศไทยนะคะ นุชก็คงลองคิดดูแล้วนะคะ คือ ใจนึงก็อยากกลับนะคะ อีกใจนึงก็ไม่อยากกลับนะคะ เพราะว่าพ่อนุชก็บอกว่าตอนนี้มีการพนันคิดดูสิ มันเป็นเรื่องของการเมืองนะคะ แต่ มีเรื่องของการพนันมา ประชาชนนะคะ ก็จะสนใจในเรื่องของการพนันไม่สนใจเรื่องการเมืองนะคะ เขาก็สามารถยึดได้นะคะ คือมีเยอะมากเลยนะคะ หน้าธนาคารที่แฟนนุชทำงานอยู่นะคะ มีเขาเปิดไว้สอง เขาจะเป็นสองขงนะคะสองขงก็สองโต๊ะนั่นเองนะคะ ก็คือจะมีสองโต๊ะนะคะ แล้วก็หน้าที่เก็บค่าไฟนะคะ ก็คือ การไฟฟ้าของเมืองแสนหวีนะคะ ที่นู่นก็มีนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ ที่ของเมืองแสนหวีเลยนะคะ ส่วนเรื่องหาแบบว่าหาเงินหาตังได้ ง่ายไหมก็คือง่ายนะคะ เพราะว่าทุกอย่างก็จะขายดีหมดนะคะ คือ ถึงเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คงไม่อยากกลับไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่ได้สู้ดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าที่เขาคุยกันนะคงตกลงกันไม่ได้นะคะ คนที่จังหวัดลาเซียวเขาบอกนะคะ บอกว่าวันที่ 22 นี้นะคะ อาจจะมีการสู้รบกันในเมืองลาเซียว ถ้าสู้รบกันในเมืองลาเซียวปุ๊บนะคะ ทหารพม่าก็อาจจะเอาเครื่องบินไปรบในเมืองแสนหวีนะคะ ก็อยู่ก็ไม่ปลอดภัยเหมือนเดิมนะคะ แต่คนในหมู่บ้านนะคะก็ ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ ในหมู่บ้านนะคะ ก็บอกว่าให้กลับไปนะคะ ตอนนี้กลับไปกันเยอะมากนะคะ หมู่บ้านของนุชนะคะ คนที่อยู่เมืองไทยก็น่าจะกลับกันอยู่นะคะ เพราะว่าบางคนก็ไม่มีการติดต่อไงคะ ก็เลยไม่รู้ แล้วก็ คนที่อยู่กาลี่นะคะ วันนี้ก็กลับบ้านไปกันเยอะเลยนะคะ ส่วนครอบครัวของนุชนะคะ คงยังไม่กลับนะคะ แล้วก็ รอที่เขาบอกว่าเขาจะเรียก 3 ครั้งนะคะ ก็คือครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นะคะ ถ้าครั้งที่ 3 นะคะ ไม่กลับไม่ได้นะคะ ก็คือไม่พ่อก็อาจจะแม่นะคะ จะกลับไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ที่เขาจะเกณฑ์ทหารนะคะ ทหารพม่านะคะ คือเวลาเรานั่งรถไปปุ๊บนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะผ่านไหม ส่วนตัวนุชนะคะ อายุเกินแล้วนะคะ คือเขาผู้หญิงนะคะ ประมาณ 18 ถึง 27 ใช่ไหมคะ แต่นุชได้ประมาณ 29 แล้วนะคะ ก็ยังโอเคนะคะ ส่วนแฟนนุชนะคะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่นะคะ ส่วนดูในทะเบียนบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าแฟนนุชไม่ได้ย้ายเข้ามาในทะเบียนบ้านของนุชนะคะ ในทะเบียนบ้านนุชก็จะมีอยู่แค่ 4 คนนะคะ พ่อแม่แล้วก็นุชแล้วก็ น้องสาวนะคะ ส่วนนุ้ยนะคะ นุชยังไม่ได้เอาไปเข้าในทะเบียนนะคะ ก็คิดว่า เมื่อก่อนนะคะ ก็บอกว่า รออีกนิดนึงสถานะ รออีกนิดนึง ถ้าว่างๆค่อยไปนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้เอาเข้าในทะเบียนนะคะ ส่วนแฟนนุชนะคะ ก็จะอยู่ในทะเบียนของ บ้านในเมืองนะคะ ก็จะอยู่กับพ่อนะคะ ในทะเบียนของแฟนบ้านแฟนนุชนะคะ ก็จะมี 4 คนนะคะ มีพ่อ มีแม่นะคะ แม่นะ แล้วก็จะมีพี่ชาย แล้วก็ มีพี่ชาย แล้วก็มีแฟนนุชนะคะ ส่วนพี่ชายนะคะ น่าจะ ผ่านเกณฑ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณ เกือบ 30 กว่า 40 แล้วนะคะ ส่วนแฟนนุชนะคะ ก็ยังไม่ถึงนะคะ เพิ่ง 31 นะคะ ก็รออีก 4 ปีนะคะ แล้วก็ถ้าเขารู้ว่าแฟนนุชเคยทำงานที่ธนาคารนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คงจะยากนะคะ คงต้อง ได้รับ ราชการของเขาถึง 45 นั่นแหละค่ะ ก็เลยต้องดูก่อนนะคะว่าจะทำยังไงบ้างนะคะ ส่วนทหารไทยใหญ่นะคะ ก็เมื่อวานก็มีแถลงออกมาแล้วนะคะว่า ทุกคนนะคะต้อง รับ ต้องเกณฑ์ทหารนะคะ คือส่วนทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่า พม่าจะปกครอง หรือว่าไม่ว่าสามพี่น้องจะปกครอง ไม่ว่าทหารไทยใหญ่จะปกครองนะคะ คนที่โดนเยอะและก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างก็คือประชาชนอย่างเราเรานี่แหละค่ะ ที่แบบ ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนะคะ ใน ทหารพม่านะคะ ที่เขาทหารไทยใหญ่ขออภัยนะคะ ทหารไทยใหญ่เขาบอกว่า ถ้า 3 ปีนะคะ ในบ้านเรือนในบ้านก็ไม่มีใครไปอยู่ แล้วก็นาที่ดินนะคะ ไม่มีใครไปปลูกไปอะไรนะคะ 3 ปีนะคะ เขาจะยึดนะคะ คือนุชก็ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะคะ คือ จะยึดไปทำไมนะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่าไม่กลับไม่ได้นะคะ ก็คงต้องกลับนะคะ แต่ส่วนเราสองคนก็คงยังก่อนนะคะ ก็ต้องอยู่ที่นี่ก่อน เพราะว่าเรามีลูกนะคะ คือไปอยู่ที่นู่นนะคะ ไม่มี คิดดูสิคะ ไม่มีสัญญาณ ไม่มีไฟฟ้า ส่วนบ้านนู้นนะคะ ถ้าไม่มีไฟฟ้านะคะ น้ำบาดาลก็ ดึงขึ้นมาไม่ได้นะคะ ก็หลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ส่วนจะไปจังหวัดลาเซียวมาจังหวัดแสนหวีนะคะ ก็คือ ทางนี้คือลำบากมากเลยนะคะ คือมาทางไหนก็ตามนะคะ ก็ยังลำบากอยู่นะคะ มีป้าคนนึงนะคะ ที่เขาให้นุชหารถให้นะคะ เพราะว่านุชอยู่ที่นี่ นุชก็ทำงานการหารถนะคะ แบบว่าติดต่อเพื่อนๆที่อยู่ทางโน้นนะคะ ก็รับจ้างรถนะคะ อันนั้นก็นุชก็หาให้เขาฟรีๆนะคะ อันที่รับ จากลาเซียวเมือกลับไปที่แสนหวีนะคะ คือเขากลับไปประมาณ 9 โมง 9 โมงครึ่งนะคะ ไปถึงบ้านนะคะ 5 โมงกว่าค่ะ คือทางก็ไม่ได้ง่ายนะคะ พอกลับไปบ้านนะคะ เขา ที่หมู่บ้านของนุชนะคะ ก็มีสัญญาณโทรศัพท์เครือข่าย หนึ่งนะคะ น่าจะเป็น MPT นะคะ ส่วนเมื่อคืนนะคะ น่าจะได้สัญญาณเน็ตนิดหน่อยนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็อัปโหลด สถานการณ์นิดหน่อยนะคะ ก็ได้รู้ข่าวนะคะ ส่วนบ้านของนุชนะคะ ก็ คุณลุงนะคะ ลุงก็บอกว่าจะดูแลให้นะคะ ก็แกก็เข้าไป น่าจะเข้าไปดูอยู่นะคะ คือตอนนี้มีขโมยเยอะมากนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่บ้านอาจจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คือส่วนตอนกลางวันก็คงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ถ้ากลางคืนก็อาจจะมีขโมยนะคะ คือสามล้อนะคะสามล้อของรถนะคะ ก็ คือเรามาอยู่ที่นี่นะคะ เราไม่รู้ข่าวที่บ้าน ข่าวที่บ้านก็ไม่มาถึงง่ายๆไงคะเขาก็เอาสามล้อเราไปใช้นะคะ พอนุชอัพคลิปนะคะ นุชอัพไปนะคะ แต่นุชไม่ได้ดู ก็พี่สาวเป็นคนดูนะคะ พี่สาวบอกว่าเห็นแล้วเหมือนสามล้อของนุชเลยนะคะ แล้วก็แบบ ไม่ใช่มั้ง คิดอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่มั้ง พออีกวันพรุ่งนี้นะคะ พี่อีกคนนึงเขากลับไปเขาก็ถ่ายรูปมาให้นุชดู คือเขาไม่ได้อนุญาต ไม่ได้ขออนุญาตใครสักคนนะคะ แต่เขาหน้าด้านมากเลยนะคะ เอาไปใช้ส่วนตัวนะคะ เอาไปตั้งอยู่หน้าร้านเขา แล้วก็ตากแดดตากแดดทั้งวันนะคะ แล้วก็ เขาขายน้ำมันนะคะ ขายข้าวของเครื่องใช้นะคะ ขนมกรุบกริบนะคะ เขาก็จะเอาไปไว้นะคะ แล้วพอ มีสัญญาณโทรศัพท์นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ให้พี่สาวลองขอให้พี่สาวโทรกลับไปที่บ้านนะคะ ก็บอกว่าไปเอาตุ๊กๆมาให้หน่อยนะคะสามล้อมาให้หน่อยนะคะ เราก็กลัวว่ามันจะเสียนะคะ คือเขาก็บอกว่าแม่นุชอะฝากให้เขาเก็บไว้นะคะ ที่จริงแม่นุชไม่ได้บอกเลยสักคำนะคะ นุชก็เลยบอกไปว่าให้ไปเอามานะคะ แล้วก็ลุงก็ขอให้ลุงไป พี่สาวบอกว่าพ่อจะกล้าไปเอาไหม ลุงก็บอกว่า กล้าสิ เพราะว่าเขามาเอาไปอะก็มาเอาที่บ้านไป ไม่ได้ว่าไปเอาที่นา ไม่ได้ว่าไปเอาข้างถนนไปนะ ก็อยู่ที่บ้านอยู่เลยเขามาเอาไปนะคะ ก็ไปเอามาเรียบร้อยนะคะ เอามาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ สถานการณ์ก็ยุ่งยากมากเลยนะคะ คือเราก็ติดต่อที่บ้านไม่ได้นะคะ ข่าวสารก็ไม่รู้นะคะ เขาก็แกล้งบอกว่า เขาให้มารับ เขาให้เอาไปเก็บไว้ให้นะคะ คือคนเรานะคะ ไม่ง่ายเลยจริงๆนะคะสัตว์อันขนาดอันนี้นะคะ เราอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะ คือกล้าทำขนาดนี้นะคะ ลองดูสิคะว่าขโมยจะขนาดไหน <laughs> อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ของเมืองแสนหวีนะคะ เป็นแค่บางส่วนนั่นเองนะคะ ที่นุชมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้านุชนึกอะไรออกนะคะว่า มีข่าวอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ นุชจะเอามาเล่าให้ทุกๆคนฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ